แมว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 
เออ
วันเกิด happy วันนี้วันเกิดแมวเรานะทุกคน วันนี้เราจะขอพรให้ happy เป็นหนึ่งอย่างนะแต่ก่อนแรกเราขอจะให้ happy ทำหน้ายิ้มตลอด แล้วก็สอง
ไหนบอกข้อเดียวไง
สองไม่ร้องสามแข็งแรง
โอ้สามข้อเหรอกี่ข้อ
สี่มีความสุขด้วย
โอ้แค่นี้พอยัง แล้วกี่ขวบแล้ว
ตอนนี้เขาจะหนึ่งขวบ ตอนนี้เขาหนึ่งขวบแล้ววันนี้
โอเค แล้วไงต่อ
พี่กินเค้ก
และอันไหน
เราจะเราจะให้มันกินเลยนะ
เอากินเลยเหรอ
กินเลย
โอ้โหเปิดไฟก่อนไหม
เปิดไฟกัน
อ๋ออ๋อ
พี่กิน
โอ้โหอื้อหือโอ้โหหนึ่งขวบแล้วเหรอ
พี่หนึ่งขวบกินฉ่ำๆเลย
โอ้โหโอเคยัง โอเคแค่นี้นะ เอาไงเคลียร์เอาเคลียร์กับคนดูคนเร็ว
happy happy กินแล้วดูอร่อยมากเลย ใครคิดว่าคลิปนี้แมวตัวนี้น่าหน้าตาน่ารักดี
อะไร
กดหนึ่งนะกินแล้วแต่น่ารักมากที่สุดต้องต้องกดสอง
สรุปน่ารักอย่างเดียวเลย โอเคยัง โอเคแค่นี้นะ บ๊ายบายยัง
พอแล้วครับ